รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยม A ไม่มีมือรองนั่ง สวัสดีครับเพื่อนๆเรามาเริ่มดู ตั้งแต่ส่วนบนเลย เริ่มจากส่วนข้างบน ในรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยม A ตาจะได้ฉากเหมือนหมวกแก๊ป ทั้งสองข้างลักษณะได้ฉากเหมือนหมวกแก๊ป ส่วนปาก และคาง การแกะหุ่นเทียนแต่งหุ่นเทียนสวยงาม เสมือนคนจริง สวยงามมากครับ ส่วนคางก็แกะได้สวยงาม ส่วนใบหน้าคางโหนกแก้ม มาดูชายจีวร ในพิมพ์นิยม A ชายจีวร จะมีหกเส้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก คมสันคล้าย นาขั้นบันได ดูครับอ่าลักษณะขอบคมสันคล้ายๆกับนาขั้นบันได คือในบางองค์ที่กดชัดจะเป็นคมสันสวยงามแต่บางองค์ อาจจะ กดได้ไม่คมชัดหรือว่าพระสึกหรอ พระที่ใช้ฮะจะอาจจะไม่คมชัด ต้องรู้จักดูกายภาพรู้จักดูพระที่องค์ที่ใช้แล้วเพราะในรูปหล่อเนี่ย จะกดให้เหมือนให้คมชัดทุกองค์ไม่ได้ครับ โอเคแล้วมาดูในส่วนของมือ ส่วนของมือเนี่ย จะไม่มีมือรองนั่งอ่านิ้วตรงนี้มีนิ้วเดียว ไม่มีนิ้วข้างล่างและมือรองนั่ง มีช่องว่างระหว่างนิ้วในพิมพ์ A จะมีช่องว่างระหว่างนิ้วตรงนี้ครับ และมีเส้นเล็กๆเส้น จะอยู่ในลักในหนูของพิมพ์ A พิมพ์ A จะมีลักษณะนิ้วห่างกันอยู่นิดนึงแล้วมีเส้นระหว่าง ส่วนตำหนิข้างล่างตำหนิ ตำหนิในแม่พิมพ์ ในพิมพ์ A จะมีส่วนตรงนี้เขาเรียกตาพระอินทร์การแกะแม่พิมพ์แล้วก็เว้าเป็นตาพระอินทร์ซึ่งอาจจะชัดบ้างไม่ชัดบ้างในรูปหล่อ การหล่อพระจะให้ชัดกดชัดทุกองค์ไม่ได้แล้วก็จะไม่เหมือนกันทุกองค์ครับลักษณะใกล้เคียงกัน ตำแหน่งในแม่ตำหนิแม่พิมพ์อีกส่วนหนึ่งก็คือจะโทตรงนี้ลักษณะ ชัดบ้างไม่ชัดบ้างแล้วแต่ในองค์ที่กดชัดหรือพระที่สึกที่ใช้ จะไม่เหมือนกัน ส่วนของหน้าแข้ง หน้าแข้งจะเป็นสันเส้นตรง ในพิมพ์ที่กดชัดองค์ที่กดชัดจะเป็นสันเส้นตรงสวยงาม ส่วนหลุมบ่อบอดน้ำอะไรต่างๆเนี่ยครับ อ่าเม็ดแร่เกิดจากการหลอมพระเม็ดแร่เม็ดทรายเม็ดกรวด แล้วแต่นะเม็ดแร่เม็ดทรายเม็ดกรวดบางองค์ก็ไม่มีก็ได้ บางองค์มีเยอะตำแหน่งจะไม่ตรงกัน อ่าเม็ดผุดเม็ดเกินในแต่ละองค์ธรรมชาติพระหล่อโบราณ จะเกิดในตำแหน่งที่ไม่ตรงกัน โอเค ครับ เอาละครับทีนี้มาดูด้านหลังขององค์พระ ด้านหลังขององค์พระ ตำหนิโดยรวมของพิมพ์ A อ่าจะมีเม็ดเกินที่เป็นตำหนิในแม่พิมพ์ นับจากชายจีวรด้านหลังเส้นที่สอง หนึ่ง สองและขึ้นมา ติดกับข้างสังกติ จะมีเม็ดเกินซึ่งเป็นตำหนิในแม่พิมพ์ ชัดบ้างไม่ชัดบ้างก็แล้วแต่ ในบางองค์ในการหล่อครั้งนั้น ผมไม่ได้ได้เน้นว่าต้องชัดต้องเน้นนะแต่ว่าคือตำหนิในพิมพ์เนี่ยพระหล่อ โบราณ จะไม่ค่อยไม่ค่อยเหมือนกันทุกองค์หรอกให้ให้สังเกตธรรมชาติโดยรวมของพระมากกว่า แล้วก็ให้ดูกรรมวิธีสมัยโบราณเครื่องมือโบราณ สมัยยุคนั้นอ่ะ ยุคที่ไม่มีไฟฟ้าใช้ แล้วก็ให้ดูศิลปะและเชิงช่าง ช่างสมัยนั้นอ่ะ ก็เหมือนลายมือคน คือลายมือ ฝีมือช่าง ช่างสกุลนั้นช่างหมู่บ้านนั้นก็ค่อนข้างจะสืบทอดกัน โอเค ในตำแหน่งด้านขอบฐานด้านล่างอันนี้คือเม็ดแร่เม็ดทรายชัดเจนเดี๋ยวผมจะขยายให้ดูในองค์จริง เม็ดแร่เกิดเกิดขึ้นในตอนหล่อหลอมพระซึ่งติดอยู่ด้านนอกอ่ะเราเห็นเนี่ยเนี่ยเนี่ย เพราะโลหะเขาก็จะดันทรายและเม็ดแร่นี่ออกมาเห็นพอพอไปชนขอบผนังพิมพ์อ่ะก็ติดอยู่ตรงนี้ มาดูเม็ดหลุมธรรมชาติบอก หลุมธรรมชาติของพระหล่อโบราณ ดูไข ดูเม็ดผุดเม็ดเกินมีหลุมเนี่ยธรรมชาติพระหล่อโบราณ แล้วก็พวกสนิมสาที่ผุดขึ้นมา คือพวกเนี้ยให้ดูโดยรวมนะครับไม่เหมือนกันทุกองค์บางองค์ก็เป็นสนิมแดงบางองค์ก็เขียว แล้วแต่โลหะณเวลานั้นส่วนผสมตอนนั้น เพราะว่าตอนสมัยโบราณโลหะหลักๆเขาก็มีอยู่แล้วที่ผสมอะไรแต่ว่าบางครั้ง ที่เขาบอกว่าทองศรัทธาคือชาวบ้าน อาจจะเอามาผสมอาจจะมีโลหะเงินบ้างแหวนเงินแหวนทองอะไรกันแต่ในแต่ละครั้งไม่เหมือนกัน แต่ว่าโลหะที่ส่วนผสมหลักๆก็มีอยู่ยังคงมีอยู่เพราะฉะนั้นว่าโลหะโบราณในการหลอมพระ ทองศรัทธา จะไม่ค่อยเหมือนกันแต่ละครั้งในการหล่อครับแต่ละยุคเราจะไปกำหนดตายตัว ว่าต้องผิวอย่างนู้นอย่างนี้ ก็คงไม่ได้ก็ต้องดูดูภาพโดยรวมเอานะครับ อ่าเนี่ย สนิมความบอบช้ำโลหะธรรมชาติโดยรวม โอเคเดี๋ยวมาชมด้านข้างกัน เอาละ นี่เรามาดูด้านข้างขององค์พระ ขอบตาด้านล่าง ถ้ามองจากมุมด้านข้าง อ่าเพื่อนๆพี่ๆ ถ้ามองจากด้านข้างจะมองง่าย ขอบตา จะขนานกับพื้นนะ ขนานกับพื้นขอบตาล่างนะแล้วก็ขอบตาบนนะก็จะคล้ายๆลักษณะคล้ายหมวกแก๊ป บางองค์ที่สวยก็เห็นชัด บางองค์ที่กดไม่สวยอาจจะเห็นไม่ชัดแต่ว่าก็ต้องมีร่องรอยของการ ลักษณะ คล้ายๆหมวกแก๊ป จมูก โหนกแก้มปากคางเพื่อนดู การแกะแม่พิมพ์แกะหุ่นเทียนของช่างสมัยก่อน โหนกแก้มมาหมวกแต้มก็จะมีโหนกแก้มขึ้นมาสวยงามมาก ปากการแต่งหุ่นเทียน เขาจะแต่งด้วยแต่งหุ่นเทียนด้วยไม้เสนียดแกะแกะให้เป็นปากคนส่วนของคาง แกะเว้าโค้งเป็นคางธรรมชาติสวยงามมาก อ่าเพื่อนๆดู ข้างๆของพระอ่าในส่วนเนี้ยส่วนมากที่ผมสังเกตนะครับจะขึ้นสนิม สนิมสาสนิมไขผุดขึ้นมาจากข้างคนเนี่ยเกือบทุกองค์นะค่อนข้างจะในส่วนเนี้ย รอยผิวไฟเผาแล้วก็ลักษณะว่าผ่านมา ก็จะขึ้นสนิมสาแล้วแต่การเก็บรักษา โอเคแล้วทีนี้เรามาอยู่ช่วง จีวรและสังฆติดูสังฆติก่อนนะครับ สังฆติอ่าวิ่งพาดมามีระยะเห็นไหมการแกะแม่พิมพ์แกะหุ่นเทียนคนสมัยโบราณ เก่งมาก เนี่ยสังฆติมีมีมีชั้นระยะ อ่า สังฆติ ชายจีวรสวยงามเนี่ย ช่วงชายจีวรเนี่ยลักษณะนาขั้นบันไดเห็นไหมครับเพื่อน อ่าสวยงามมาก เส้นจีวรก็จะวิ่งลงมาด้านหลังหาไปชนสังกติด้านหลัง วิ่งเข้ามาชนวิ่งเข้ามาชนก็เหมือนกับองค์พระจริงๆนะครับเหมือนพระพระจริงๆชายจีวรเส้นสุดท้ายอ่ะวิ่งไปชนหลังแล้วก็ลักษณะท่านได้นั่งทับชายจีวร เห็นไหมครับ อ่าแล้วก็ดูธรรมชาติของพระสนิมตา หลุมบ่อธรรมชาติหลุมบ่อน้ำในการตอนเราเรากดหุ่นเทียน ความสึกหรอแล้วก็เนี่ยเม็ดแร่ อ่าเรามาดู ด้านข้างอีกข้างหนึ่งขององค์พระ ล่องรอยการตกแต่งเก็บงาน ของพระหล่อโบราณหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน อ่าที่หูเนี่ยตอนหล่ออาจจะเนื้อเกินออกมาอาจจะมีส่วนแหลมคม ทางช่างเลยแต่งตะไบ เก็บงาน ส่วนด้านล่างอ่า เป็นรอย เครื่องมือโบราณ ธรรมชาติโดยรวมเหมือนกันในพระหล่อโบราณเพื่อนๆพยายามจำ ลักษณะของพระหล่อโบราณ โอเคเดี๋ยวมาดูด้านล่างขององค์พระกัน เอาละทีนี้เรามาดูใต้ฐานขององค์พระ ส่วนใต้ฐานเนี่ยค่อนข้างจะสำคัญสำคัญมาก ในรูปหล่อหลวงพ่อเงิน หล่อโบราณ ซึ่งหล่อด้วยการติดช่อ เมื่อติดช่อหล่อเสร็จแล้วเนี่ย พระจะติดช่อมา ทางช่างก็ต้องตัดแต่งตัดนะครับเพื่อนๆดูรอยตัดด้วยเลื่อยเลื่อยโบราณเพราะโลหะ โลหะพระหล่อเนี่ย ต้องใช้เลื่อยเลื่อยเลื่อยโบราณซึ่งซึ่งยังไม่มีไฟฟ้าไม่มีลูกหมูไม่มีเครื่องไฟเบอร์ตัดเพราะฉะนั้นเครื่องมือสมัยก่อนก็คือเลื่อย ช่างเขาจะตัดตัดไปเรื่อยเลื่อยมาลอยลอยผมเลื่อยตัดด้วยเลื่อยก่อนเลื่อยเลื่อยเกือบขาดเลื่อยฟันมาฝั่งเนี้ย ขาดเพราะขาดเนี่ยอาจจะโดนฟันเลื่อย ฟันเลื่อยลอยฟันเลื่อยพอเลื่อยขาดแล้วช่างต้องตะไบเก็บ ซึ่งถ้าไม่ตะไบเก็บเนี่ย ไม่เก็บงาน หนึ่งพระ รูปหล่อจะตั้งไม่ได้สอง จะคมพอคมเนี่ยผู้ที่ผู้ที่บูชาไปใช้บูชาเนี่ยอาจจะ โดนบาดแผลได้เป็นแผลไปเลยเขาเลยต้องเก็บงานแต่งตะไบ คือเราต้องดูว่าการใบเลื่อยโบราณไหมตัดแต่งโบราณไหมแต่งแบบธรรมชาติไหมแล้วก็ความเก่าความโลหะ พอตัดด้วยเลื่อยเสร็จแล้วก็แต่งตะไบด้วยตะไบด้วยหิน ลบคมเสร็จแล้วเนี่ย ก็จะขัดแต่งขัดองค์พระแล้วก็ส่งให้หลวงพ่อปลุกเสกหรือว่า ทำอะไรให้ญาติโยมบูชาต่อไป ใต้ฐานอาจจะมีส่วนประกอบสนิมสาแดง หรือสนิมเขียว อ่าเนี่ยสนิมเขียวสาแดงที่เกิดขึ้นในธรรมชาติองค์พระหล่อโบราณ อ่าหลุม หลุมบ่อ ซึ่งเป็นธรรมชาติโดยรวมโดยปกติของในพระหล่อโบราณ